สวัสดีนะครับน้องๆวันนี้พี่หนึ่งจะมาอธิบายนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับคอร์สเนื้อหา 15 บท นะครับอธิบายก่อนเลยว่า 15 บทตรงนี้นะครับอาจจะไม่เหมือนกับของสทศนะครับสทศบอกว่าคณิตศาสตร์ม.ปลายที่ใช้สำหรับสอบ PAT 1มี 18 บทนะครับเพราะเขาไปแยกความน่าจะเป็นมี 2 บทสถิติมี 3 บทเอาเป็นว่าพี่หนึ่งรวบให้เลยละกันว่ามีแค่ 15 บท นะครับเนื้อหา 15 บทตรงนี้นะครับเพียงพอสำหรับการสอบไม่ว่าจะเป็น PAT 1หรือ 9 วิชาสามัญ นะครับคอร์สที่น้องกำลังจะได้เรียนเนี่ยพี่หนึ่งอัดจากบรรยากาศสอนสดนะครับกว่า100ชั่วโมงนะครับเกือบ200ชั่วโมงเลยแต่อัดนะครับตัดส่วนที่คุยเล่นตัดส่วนที่ทิ้งไว้ให้น้องทำโจทย์นะครับจนเหลือประมาณ100ชั่วโมงนะครับให้น้องทำใจนิดนึงเวลาเรียนคอร์สนี้เนี่ยเวลาที่ใช้ในการเรียนจริงอาจจะต้องคูณ2นะครับเพราะว่าเวลาพี่หนึ่งสอนเนี่ยพี่หนึ่งอาจจะบอกว่าน้องครับหลักการเป็นดังนี้หยุดนะครับลองหัดทำเองนะครับน้องก็ต้องกด stop แล้วลองฝึกทำเองเพราะฉะนั้นเวลาที่น้องเห็นนะครับมันจะไม่เท่ากับเวลาของจริงที่น้องใช้เรียนนะครับประมาณคูณ2เข้าไว้นะครับประเด็นต่อมานี่สวยไหม นะครับคอร์สนี้จะมีหนังสือแบบนี้นะครับใช้ประกอบการเรียนทั้งหมด6เล่มนะครับหนาๆเลยนะครับเล่มหนึ่งนี่เกิน200หน้านะครับส่วนที่สำคัญสุดในหนังสือทั้ง6เล่มนี้ก็คือการบ้าน นะครับพี่หนึ่งอยากให้น้องตั้งใจทำการบ้านให้ดีนะครับเพราะการบ้านนี่จะเป็นโจทย์พื้นฐานอย่างง่ายๆเหมาะมากๆสำหรับน้องที่มีพื้นฐานอ่อนนะครับพยายามฝึกการบ้านก่อน แล้วส่วนท้ายของแต่ละบทจะเป็นข้อสอบแพทของจริงตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งปัจจุบันเลยนะครับฝากหน่อยหนังสือ6เล่มนี้นะครับคอร์สนี้มีทั้งหมด6เล่ม ส่วนสุดท้ายนะครับก็ขออวยพรให้น้องทุกคนที่ตั้งใจเรียนคอร์สนี้นะครับประสบความสำเร็จในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับสอบได้ในคณะและมหาวิทยาลัยที่ตัวเองต้องการทุกคนละกันขอบคุณครับ